นั่งลงครับ นะครับเกมนี้นะครับให้กรอกน้ำใส่ขวดนะครับ ใครกรอกได้เยอะคนนั้นชนะนะครับคุณครูจับเวลา1 นาที พร้อมหรือยังครับ เคยกรอกน้ำไหม เคยไหมครับ เคยกรอกน้ำที่บ้านไหม เคยไหมครับ <laughs> อ้าว เคยไหมครับ
โอ้ยเนาะ
หาไม่ไม่เจอ
เพิ่นหาไม่พอเพิ่นยึดไม่ผมไปน้ำมันหนึ่ง
ไม่อยาก ไม่พูดประเด็นเอ้า
อยู่ที่มือถึงสองอันเลย
พร้อมนะครับจับเวลา1 นาทีนะครับเสียงนกหวีดนะครับ กรอกน้ำให้เยอะใครได้เยอะคนนั้นชนะเลย
โอเค เอาตักน้ำใส่ขวดครับลูกเอา
เอ้า เอ้า เอ้า
กี่นาทีครับนี่กี่นาที
1 นาทีเอา 1 นาทีเท่านั้นเอา
1 นาที เอา
ดนตรีหน่อยครับดนตรีหน่อยครับเอามันๆเจาะๆเอา เบิ่งก้าวไปสอนลูกกรอกน้ำไปเลยบอกไม่เคยกรอกน้ำนะเด็กเอ้า
อันนี้ก็เรียกว่าลูกกรอกลูกกรอก
โอ้โห กรอกแล้วนี่โหมือนิ่งมากเอาอยู่ที่กัน
ต้องมีสมาธินะครับ
ต้องมีสมาธิไม่ต้องมองคนอื่นลูก1 นาทีเท่านั้นนะครับ
ใครได้เยอะกว่ากัน
นี่เป็นกิจกรรมของน้องๆเด็กๆนะครับเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือนะครับกล้ามเนื้อมือให้สัมผัสกับ
สายตาด้วย
ใช่กล้ามเนื้อมือกับสายตา กรอกน้ำเด็กๆน้ำเขาชอบนะครับน้ำทรายนะครับ นี่เป็นกิจกรรมที่เด็กๆเขาชอบมากเลยอุ้ยคนนี้เก่งว่าสีเขียวสีเขียวนำนะครับว้าวสีนี้ก็เก่งจังเลยสีม่วง
โอ้โห
เอ้า สีฟ้า ว้าวสีฟ้าก็เก่งนะสีฟ้าเยี่ยมมากเลย จับสั้นๆจับสั้นๆเลยจับเร็วๆอย่าให้หกลูกจับเร็วๆ
เวลาใกล้หมดยังเวลาใกล้หมดยัง
1 นาทีนะครับ1 นาที โอ้โหเยี่ยมมากเลยโอ้สีม่วงนำนะครับโอ้โหสีม่วงเก่งมากเลยโอ้โหตักได้เยอะมาก สีม่วงนำนะครับสีม่วง เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ว่ามาจากโรงเรียนไหนบ้างนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมของน้องอนุบาลนะครับเด็กๆอนุบาลเด็กเล็กๆนะครับ เอาละครับ ยังมีเวลาอยู่นะครับโอ้โหสีชมพูก็ตามมาแล้วครับสีเขียวก็นำแล้วเอ้าสีเขียวเอาแล้ว เอาแล้ว
เอาเร่งมือครับเร่งมือครับเอา
ใครจะเป็นแชมป์โอ้โหสีฟ้า สีชมพูโอ้สีฟ้าก็เก่งสีฟ้าเยี่ยมมากเลยนิ่งมากสมาธิดีมาก เอาละครับสีม่วง
โอ้โหเร่งใหญ่เลยครับทีนี้สีชมพู สีชมพูเร่งใหญ่แล้ว
ยูเทิร์น ยูเทิร์น
หมดเวลาเอาวางช้อนลูกวางช้อนพอแล้วอ้าวเอาขวดมาวางตั้งโชว์กันข้างหน้าครับ ตั้งเทียบเลยตั้งเทียบกันเลย ตั้งเทียบกันเลยครับจะได้รู้ ใครได้เยอะกว่ากันใครได้เยอะกว่ากัน เอามาโอเค
สี
ใครเอ่ยสีอะไรเอ่ย
สี
สีอะไรเอ่ย
ไหนใครสีม่วงใครสีม่วง
โอ้โห ได้แชมป์นะครับได้เยอะที่สุดที่สองครับ
เยี่ยม อยู่โรงเรียนอะไรอยู่โรงเรียนอะไรครับ บ้านปราสาทอีกแล้วว่าบ้านปราสาททำไมเก่งจังเลยนะครับเดี๋ยวที่สองใครครับ
ที่สองใครเอ่ย
เดี๋ยวที่หนึ่งนะนี่เอาช้อนครูไว้เอาช้อนครู
สี ชมพูไหมครับ
อ่ะชมพูเหรอ ฮะผมว่าสีฟ้าไหน เอาชิดกันนี่คุณอยู่ชิด
ชิดอีกชิดกัน
ผมว่า
สีม่วงได้แล้วสีม่วงได้แล้ว
สีม่วงได้แล้วออก โอ้ยชมพูไหนใครของใครชมพูใครครับ
ชมพู ครับโอ้ไหนคนไหน
โรงเรียนอะไรครับ โอ้บ้านขยงก็มาบ้านขยงบ้านขยงที่สองอ้าว
โอ้โห
แล้วเรื่องที่สามใครนะคุณประเด็นดูซิคุณจุ๋ม
เดี๋ยวที่นี้ได้แล้ว
น่าจะเสมอเนาะ เสมอ ผมว่าเสมอนะเนี่ย เสมอ
สีได้เอ่ย
สีอะไร
ฮะ สีฟ้า
สีอะไร
<laughs>
มันสูสีกันมากครับ
สีอะไรครับ
ให้เสมอกันเนาะนะให้ เสมอกันเอาช้อนคุณครูวางลงช้อนคุณครูวางให้เสมอกันในที่สามสองคน
โอเค ครับผม
อ้าวขอเชิญ ท่านผอบ้านคุณชื่ออะไรครับ
กนกการ สมบัติวงศ์ครับ
ท่านผอบ้าน
เรียนเชิญ
คุณครับ
มอบรางวัลให้กับผู้ชนะ
เอาแชมป์ก่อนเอา
แชมป์ก่อน
แชมป์ให้เยอะเลยอ้าวโอ้ย
ที่สองมานี่ลูกที่สองมา
เดี๋ยวให้พอมอบก่อน
ที่สองมานี่ลูกที่สอง
ที่สองมานี่ลูก ที่สองตรงนี้อ่ะ ที่สอง
ที่สามครองร่วมกัน
ที่สามเขาเริ่มกันเนาะ
ครับ
จะเอาเกมต่อไหมหรือว่า <laughs> ยังมีการแสดงใช่ไหม อันนั้นแสดงเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเกมอีกเกมเนาะ หรือยังไง เกมมีเยอะนะครับใครที่พลาดจากเกมนี้ ก็เตรียมนะครับ ขอบคุณท่าน คุณพร